ณ ที่ประทับพระองค์ งดงามเกินคำบรรยาย วิญญาณข้าไหลหา พระนิเวศ เพื่อจะได้พบพระพักตร์พระองค์ ณ ที่ประทับพระองค์ งดงามเกินคำบรรยาย วิญญาณข้าไหลหา พระนิเวศ เพื่อจะได้พบพระองค์อีกครา ณ ที่ประทับพระองค์ งดงามเกินคำบรรยาย วิญญาณข้าไหลหา พระนิเวศ เพื่อจะได้พบพระพักตร์พระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้ชมความงามพระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอย ในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้พบพระองค์อีกครา ณ ที่ประทับพระองค์ งดงามเกินคำบรรยาย วิญญาณข้าไหลหา พระนิเวศ เพื่อจะได้พบพระพักตร์พระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้ชมความงามพระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้พบพระองค์อีกครา ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์ เพื่อจะได้ชมความงามพระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้พบพระองค์อีกครา เพื่อจะได้พบที่รักของข้า เพื่อจะได้พบที่รักของข้า ก็จะรอ ข้าจะคอย ในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้ชมความงามพระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้พบพระองค์อีกครา ณ ที่ประทับพระองค์ งดงามเกินคำบรรยาย วิญญาณข้าไหลหา พระนิเวศ เพื่อจะได้พบพระพักตร์พระองค์ ณ ที่ประทับพระองค์ งดงามเกินคำบรรยาย วิญญาณข้าไหลหา พระนิเวศ เพื่อจะได้พบพระพักตร์พระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอย ในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้ชมความงามพระองค์ ข้าจะรอ ข้าจะคอยในพระนิเวศพระองค์เพื่อจะได้พบพระองค์อีกครา เพื่อจะได้พบที่รักของข้า เพื่อจะได้พบที่รักของข้า